สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราได้ความกรุณาธิคุณนะครับจากเสี่ยพลนะครับผมมาแกะกล่องนะครับเลนส์เทพของ Sony นะครับเป็นระยะที่ตัวเดียวกับที่ผมซื้อมาแหละนะครับ ก็คือเป็น เจ็ดสิบสองร้อย นะครับตัวของ G Master นั่นเองนะครับก็คือตัวนี้นะเอาจริงผมไม่เคยใช้ Sony มาก่อนนะ แต่ว่าก็พอจะรู้แหละว่าคำว่า G Master ของ Sony อ่ะอารมณ์เหมือนเลนส์ L ของ Canon นะครับผมจะเป็นประมาณนั้น ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับถอยมามือหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งแสน มีทอนนะครับทอน สิบ บาทนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราคาถือว่าหนักหนาเอาการเลยอะนะครับ เป็นราคาช่างภาพแล้วกันสำหรับ Mass Production นะครับ หรือสำหรับคนรวยที่จะซื้อมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้ราคาแบบเนี้ยมันมันไม่ควรที่จะเป็นราคาที่คุณจะซื้อมาแล้วไปเที่ยวนะกับแฟนกับครอบครัวแล้วไปถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันหนักพอๆกับราคาเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวเลนส์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปคุยกันในเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือผมจะมาคุยกันในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แล้วก็ first impression ที่ได้ใช้เจ้าตัวเนี้ยได้แตะเจ้าตัวเนี้ยนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงลึก เพราะว่าผมไม่ได้เป็นสาวก Sony เนาะนะครับ แต่ว่าก็มีคนขอมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลย เอาอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่ผมได้แกะกล่องเจ้าตัว G Master เพราะผมไม่เคยเล่นนะครับผมไม่มีปัญญาซื้อนะครับ กล่องนะครับก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบตัวกล่องก่อนนะด้วยความที่กล่องมันใหญ่และมันแบบสูงมากนะครับ อาจจะไม่หมดเฟรมเรานะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรูปเลนส์นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย G Master นะครับ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีเขียนนะครับว่าเอ่อเป็น Mount เอฟ อี นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด G Master นะครับ ข้างบนก็จะเขียนคำว่า Sony นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเขียนเป็น เจ็ดสิบสองร้อย นะครับ คือใครที่เคยใช้หรือว่าเคยเล่นแล้วนะครับ ก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นไม่เคยรู้นะครับว่าเอ้ยตัว G Master เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วรูปทรงอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราแกะกล่องก่อนนะครับ แกะกล่องก็จะเป็นแบบเปิดแบบโง่ๆแบบเนี้ยนะครับผม แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ เอ่อพูดถึงในเรื่องของแพ็กเกจก่อนแล้วกันนะ แพ็กเกจผมว่าข้างนอกอ่ะมันสวยนะครับ สวยเลยแหละนะครับ เรื่องดีไซน์เรื่องอะไรเงี้ย แต่ไอ้ข้างในอ่ะกระดาษอ่ะผมว่ามันมันเหมือนกระดาษลังเบียร์ เออ มันอันนี้คือตามที่แบบผมรู้สึกเลยนะนะ เพราะว่าเราซื้อเองใช้เองนะครับ มันไม่ได้มีสปอนเซอร์ ผมว่ากระดาษมันทำแบบกระป๋องหลงไปหน่อยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นซองใส่เลนส์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมขอชมนะ ซองใส่เลนส์ของ Sony อ่ะ มันจะดีกว่าของ Canon ของ Canon มันจะเป็นถุงผ้า นะครับ ซึ่งมันเป็นถุงแบบมันจะเอาไปใส่กับกระเป๋าก็ไม่ได้ จะเอาไปแขวนก็ไม่ได้ เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นเหมือนแบบถุงใส่โง่ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Sony เนี่ย มันคือมันเป็นกระเป๋าเลยเว้ย เรียกว่าเป็นกระเป๋าเลย มันไม่ใช่ถุงผ้านะครับ แล้วคือมันสำคัญคือเนี่ยมันหิ้วได้นะครับ แบบถือได้เป็นกระติกน้ำเลย แล้วก็จะเอาใส่แบบเข็มขัดใส่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เอาไปห้อยเอาไป adapt ได้เห็นปะตรงเนี้ยเออนะครับ แล้วก็มีที่ห้อยแบบเป็นเป้ก็ได้ตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีมาให้นะครับ คือมันมันดีกว่า Canon อะส่วนตัวผมชอบอันเนี้ยมากกว่านะครับ แล้วก็มีสลักคำว่า Sony ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวพระเอกเราเอาไว้ทีหลัง เราเอาตัวแบบข้างในอันอื่นก่อนนะครับ ที่แถมมาอีกอันนึงนะครับ ก็จะมี manual ที่เราชอบอ่านกันนั่นแหละนะครับ ก็เป็น manual มีหลายภาษานะครับของทาง Sony นะครับ ใครจะอ่านก็อ่านไปนะครับ เผื่อใครที่แบบไม่รู้ว่าไอ้ปุ่มนี้มันคืออะไรนะนะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องกระเป๋าเลนส์นะครับ ตรงนี้ เออ นะครับ ก็มีแถมมาให้ ก็นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ไปในงบ หนึ่งแสนทอนสิบ บาทนะครับ ก็คือแน่นอนแหละตัวเลนส์นะครับ กระเป๋า แล้วก็สาย แล้วก็ manual นะครับ ก็คือมีแค่นี้สิ่งที่คุณจะได้ไป ซึ่งผมบอกเลยว่าของแถมมันอาจจะไม่ได้ดูให้มาเยอะ แต่ว่าของแถมแต่ละชิ้นเนี่ยมันแพงมากๆนะครับ คุณลองไปดูราคาแบบแค่กระเป๋าใส่เลนส์ของ Sony อ่ะมันก็เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วกระเป๋าอ่ะมันไม่ใช่กระเป๋าแบบกระเป๋าโง่ๆธรรมดานะครับ มันแบบมันดีอ่ะ แล้วมันเอามันเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ อ่ะนะครับผม เปิดออกมาก็จะเจอกับซิปนะครับ เป็นซิปคู่แบบนี้นะครับผม รูดลงมานะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเลนส์เลยนะครับ แบบนี้นะ ตัวเลนส์ก็จะนอนอยู่ข้างในนะครับ ขออนุญาตเอาตัวเลนส์ออกมาก่อนนะครับ ผมวางไว้ก่อนเนาะ ปึ๊บ เราจะดูกันที่วัสดุข้างในก่อนนะครับ ข้างในกระเป๋าก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ ดี ดีเลย แต่ว่าถ้าให้ดีผมแนะนำว่าอย่า อย่าให้มันพยายามมันโดนน้ำนะ ถ้ามันโดนน้ำเนี่ยผมว่ามันจะเหม็นนะนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะกันน้ำหรือเปล่านะ แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือว่ามันก็กันได้พอสมควรแหละ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้น weather shield อะสำหรับกระเป๋าอะเออ มันกันแบบกันกันแบบกระเซ็นกระเด็นกระดอนได้ เออ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็น waterproof นะ โอเค กระเป๋าถือว่าดีนะครับผม ให้ดีกว่า Canon แล้วก็ชอบมากๆนะครับสำหรับกระเป๋า ซื้อกระเป๋า Sony มาใส่ Canon ได้เปล่าวะ ชอบกระเป๋าอะเออ เอากระเป๋าไปก่อน ทีนี้มาดูที่ตัวเลนส์นะครับ นี่คือพระเอกของเราเลยนะ ผมจะพูดเปรียบเทียบกับตัว อาร์ เอฟ เจ็ดสิบสองร้อย แล้วกันนะนะครับ ในมุมมองของสายหนอนที่มาจับ Sony นะครับ อย่างแรกที่เหมือนกันคือ hood นะครับ hood เนี่ยมีที่เปิดปิดเหมือนของ อาร์ เอฟ เลย นี่ มีที่เปิดปิดเหมือนกันนะครับ เอาไว้หมุนพวก เอ็น ดี filter นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยดีมากๆ แต่ว่าของ Sony จะหนืดกว่านะครับ มันจะไม่แบบไม่เด้งเหมือนแบบมีสปริงอ่ะ มันจะหนืดอ่ะ เห็นปะมันจะหนืดกว่านะครับ แล้วก็กลีบนะครับเป็น hood เนี่ยเป็นกลีบดอกไม้นะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่จริตคนว่าชอบแบบไหน ส่วนตัวผมผมชอบของ Canon นะครับ แต่ว่าอย่างเสี่ยพลเงี้ยเจ้าของเลนส์เขาก็บอกว่าเขาชอบแบบนี้มากกว่า มันแบบดูมีดูมีอะไรอ่ะ ดูมีรูปลักษณ์ดูมีอะไรเงี้ยนะครับ รูปทรงอะไรอย่างงี้เนาะนะครับ ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีคำว่า Sony ครับ อ่า ตรงนี้โลโก้นะครับผม ส่วนข้างในครับ ข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่เหมือนพวกตัว hood ของ อี เอฟ ของ Canon อะนะครับ ข้างใน hood ตัวนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ ซึ่งมันดีนะ มันทำให้วัสดุดูพรีเมียมอ่ะ มันมันไม่ได้แบบเป็นพลาสติกทั้งหมดอ่ะ แต่ถ้าเป็น อาร์ เอฟ อ่ะ ข้างในก็คือเป็นพลาสติกนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ ถ้าเป็นอันนี้จะพรีเมียมกว่านะครับ ในส่วนของ hood เนาะ ในส่วนของตัวเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูรอบตัวเลนส์ก่อนนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ฝั่งขวา อันนี้คือด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คือด้านล่างนะครับ ในส่วนของหน้าเลนส์นะครับ ตัวนี้เนี่ยฟิลเตอร์จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ หน้าเลนส์เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์ของ Zeiss ด้วยนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นของ Sony โดยตรงก็คือตัวท็อปนั่นแหละนะครับ ก็สุดจัดประหลัดขิกกันเลยทีเดียว เมาส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Weather Shield นะครับ กันละอองน้ำละอองฝุ่นเหมือนกับตัวของ Canon เลยนะครับ ส่วนของค่ายไหนจะทนกว่ากันเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ มันอยู่ที่การใช้งานด้วยแหละว่าคุณใช้งานมันแบบไหนนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามันการันตีถึงขั้นว่าเออมันเป็น Weather Shield เนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะกันได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดำน้ำมันนึกออกปะนะครับผม ในส่วนของ collar นะครับ collar ก็จะเป็นแบบสปริงนะครับผม ในส่วนนี้ผมไม่ขอถอดแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าถอดผมอาจจะใส่ไม่เป็นนะครับ ในในส่วนของ collar นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาไว้ถืออะไรเงี้ย ผมว่ามันมันถือกระชับกว่าของ Canon นะ เออ ด้วยรูปทรงที่มันแบบสรีระที่มันออกมาตอบโจทย์กับเจ้าตัวเลนส์ด้วยอะผมว่ามันมันถือถนัดกว่าของ Canon นะครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตนะครับของ Sony เนี่ยมันจะยาวกว่าของ Canon นะ แต่ว่ามันจะผอมนะครับ มันจะผอม ถ้าของ Canon เนี่ยจะสั้นแต่อ้วนนะครับ เออ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทุกคนว่าชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนของน้ำหนักเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ หรือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือ หนึ่งจุดห้า โลนะครับ หนึ่งจุดห้า โล เฉพาะตัวเลนส์นะครับ ยังไม่รวมใส่กล้องนะครับ บางทีเอาไปใส่แฟลชอะไรเงี้ย มันก็อาจจะหนักมากๆนะครับ คือ G Master เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับของ Canon เนี่ย โอเคละคุณภาพอะมันใกล้ๆกันนะครับ อาจจะมีในเรื่องของ skin tone ของแต่ละคนที่แบบชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ Sony เนี่ยนะครับลืมคำนึงถึงนะ ก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับ แต่ว่าใครที่ใช้เลนส์ G Master เนี่ยก็คงจะต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะต้องยอมรับกับน้ำหนักตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ Canon เนี่ยนะครับน้ำหนักมันจะเบากว่านะครับ อย่างที่แบบเสี่ยพลอ่ะได้ไปเล่นของผมใช่ไหมตัว อาร์ เอฟ มาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาซื้อ G Master คำพูดแรกที่ตอนจับ G Master ก็คือว่า เฮ้ย Canon แม่งเบากว่ามากๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวเราละว่าเราจะรับน้ำหนักมันได้ไหม หนึ่งจุดห้า โลไม่รวม body กล้องนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มานะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นใจกลางหลักของตัวเลนส์นะครับก็คือรูปตัว G นะครับ G Master ตรงนี้นะครับใครที่ได้เห็นโลโก้นี้ต้องบอกเลยว่าสั่นสะเทือนนะครับของ Canon ไม่มีนะครับ Canon เนี่ยจะเป็นแบบขอบแดงนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเป็นตัว G สีแดงนะครับ เออเนี่ยใครเห็นเนี่ยต้องบอกว่าแบบคือมันต้องมองกันบ้างอะนึกออกไหมนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับด้านบนนะครับจะเป็น auto focus manual focus นะครับด้านข้างลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของระยะนะครับโฟกัสนะครับตั้งแต่ full นะครับแล้วก็ Infinity ถึง สาม เมตรนะครับก็เป็นเรื่องของปกติของ เจ็ดสิบสองร้อย ที่จะต้องมีฟังก์ชันตรงนี้มานะครับ Stabilizer เนี่ยเป็น Optical นะครับข้างล่างเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ Stabilize แล้วก็ล่างสุดจะเป็นโหมดนะครับโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดทั่วไปนะครับก็คือการสั่นแบบทั่วไปโหมดสองจะเป็นโหมด pan นะครับในกรณีที่เราแบบ pan กล้องซ้าย pan กล้องขวาอะไรแบบนี้นะครับเราก็เลือกปรับโหมดให้มันใช้กับงานของเรานะครับผมในส่วนของปุ่มตรงนี้ทุกท่านอาจจะสงสัยว่ามันคือปุ่มอะไรซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยนะครับเท่าที่ไปถามพี่พลแล้วก็ไปดูข้อมูลมานะครับก็คือมันเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับถ้าเปรียบกับ Canon ก็จะเป็น Dial Ring นะครับเอาไว้ปรับ ไอ เอส โอ ปรับ F ปรับอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีมาให้ทั้งหมดสามจุดนะครับข้างบนหนึ่งอันข้างซ้ายหนึ่งอันแล้วก็ข้างล่างหนึ่งอันนะครับแต่ว่ามีมาให้สามอันแต่ปรับได้แค่โหมดเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถปรับแยกกันได้นะครับผมในส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะครับที่อย่างน้อยก็ให้มานะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเออเขาคงไม่ให้มาเนาะเดี๋ยวเราลองติด hood นะครับกับเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย ดูว่าหน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะครับ hood แน่นหนาดีนะหน้าตาเป็นประมาณนี้ ยาวยาวมากนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณห้อยเจ้าตัวเนี้ยไปแบบถ่ายงานอะไรเงี้ยผมว่าแบบหล่อเลยนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะหนักนะนะครับอันนี้คุณต้องลองถามตัวเองนะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยสำคัญในการที่เราจะถ่ายรูปนะครับถ้าเกิดว่าเราห้อยกล้องหนักห้อย equipment เยอะๆเนี่ยนะครับเวลาเราถ่ายนานๆเนี่ยมันจะรู้สึกเมื่อยนะครับพอเรารู้สึกเมื่อยเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยไม่อยากถ่ายแล้วอยากพักอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่รู้สึกอยากจะถ่ายรูปแล้วอะไรเงี้ยมันจะไม่เต็มที่กับงานนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องลองดูของตัวเองด้วยนะครับว่าเราเนี่ยรับน้ำหนักมันไหวหรือเปล่าแล้วไอ้เลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย G Master อะราคาแสนหนึ่งอะคุณซื้อมาคุณเอาไปถ่ายอะไรนะครับคุณเป็นช่างภาพสายไหนนะครับผมถ้าจะซื้อมาเพื่อไปถ่าย portrait จริงๆแบบไปให้สุดเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เจ็ดสิบสองร้อย มันไม่ใช่เป็นเลนส์ถ่าย portrait โดยเฉพาะนะครับถ้าจะไปถ่าย portrait ผมแนะนำแปดสิบห้าหรือห้าสิบหรือสามสิบห้าดีกว่านะครับผมผมไม่แน่ใจว่าในฝั่ง Sony มีมีเป็น G Master หรือเปล่านะไอ้สามสิบห้า ห้าสิบเนี่ยแต่ห้าสิบอะมีอยู่แหละแต่สามสิบห้าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้าจะไป portrait ให้สุดอะผมแนะนำให้ไประยะแบบนั้นมากกว่า มากกว่ามาใช้ เจ็ดสิบสองร้อย แบก หนึ่งจุดห้า โลเพื่อที่จะไปถ่ายคนนะครับมันถามว่าถ่ายได้ไหมถ่ายได้นะครับแต่คุณจะยอมเสียเงินแสนเพื่อที่จะไปถ่ายคนหรอนะครับมันผมว่ามันไม่ไม่สมเหตุสมผลนะถ้าเกิดคุณมีเงินผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเงินเดือนชนเดือนอะผมว่ามัน มันไม่น่าซื้อนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอนะครับ ตัวนี้เนี่ยโฟกัสนะครับ โฟกัสได้เร็วนะครับ เป็นมอเตอร์ถ้าอ่า ยู เอส เอ็ม มั้ง ถ้าเทียบแบบของ Canon อ่ะ จะเป็นมอเตอร์แบบเร็วมากๆนะครับ ส่วน smooth ไม่ smooth เนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ นะ ต้องไปดูว่าเออมัน smooth หรือเปล่าเวลาโฟกัสนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วอ่ะผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเอา เจ็ดสิบสองร้อย ไปถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็น mass production ถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายได้ แต่ว่าจะต้องใช้ไมค์ wireless นะครับ ถ้าเป็นใช้ไมค์ shotgun ผมว่าน่าจะมีเสียงโฟกัสเข้าไมค์นะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นนะ พวก mass production อ่ะใน YouTube อ่ะเขาใช้กันนะครับสำหรับตัว เจ็ดสิบสองร้อย เอาไว้เป็นกล้อง candid นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปถ่ายในสตูเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนมากก็น่าจะเอาไปถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายงานพิธี ถ่ายปริญญา ถ่ายสัตว์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ผมรับงานถ่ายภาพมาเนี่ยไปปริญญาน้อยมากๆ ถ้าสมมติว่าถ่ายร้อยงานนะผมเห็นไม่ถึงสามงานนะครับที่คนห้อย G Master ไปถ่ายนะครับ เพราะว่าเลนส์มันโหคุณแสนหนึ่งอะแล้วรับปริญญาต้องรับกี่งานอะถึงจะคืนทุนนะครับ คือเลนส์มันแพงนะครับ แต่ว่าคุณภาพที่ได้กลับมามันก็สมราคาของเขาจริงๆนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าในบรรดาโลกของช่างภาพหรือว่าโลกของกล้องเนี่ยในเรื่องของเลนส์เนี่ยผมให้ Sony เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะความคิดส่วนตัว ถึงแม้จะเป็น Sigma ก็ตามนะครับ ผมก็ยังให้ Sony เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความคมนะครับ คือมันคมแล้วมันไม่ได้คมแบบน่าเกลียด มันคมแบบเกลี่ยผิวให้นะครับ คมแบบถ่ายคนออกมาแล้วยังสวยอยู่นะครับ แต่ในเรื่องของ contrast และ skin tone เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่สู้ Canon นะครับ Sony เนี่ยคือถ่ายออกมา คือถ้าหน้าคุณเป็นยังไง แสงธรรมชาติเป็นยังไง คือมันจะได้แบบนั้นแบบตรงๆ แต่ถ้าเกิดเป็น Canon นะครับ มันจะได้ความหวาน ความละมุนนะครับ มันจะได้ความแบบถ่ายออกมาแล้วอมชมพูนะครับผม มันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับผม อ่ะ ในเรื่องของการรีวิวเต็มๆนะครับ อันนี้ต้องลองไปใช้งานก่อนนะครับ ผมไม่กล้ารีวิวเต็มๆว่าเออมันมันเป็นอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือมาแกะกล่องแล้วก็เท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการรีวิวอาจจะต้องให้เสี่ยพลไปใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่กล้าไปใช้ เพราะคือผมไม่ได้เป็นสาย Sony ไม่เคยเล่น Sony มาก่อนนะครับ แล้วจะให้คนที่เล่นหนอนเนี่ยมาเล่นมารีวิว Sony มันก็จะดูแบบเฮ้ยก็คุณแบบเล่นหนอนนี่คุณก็เลยรีวิวแบบลำเอียงอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่านะครับ อ่าลืมบอกไปในส่วนของตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า เอฟ อี นะครับ Sony เอฟ สองจุดแปด ด้วยนะครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้กับ เอฟ อี Full Frame นะครับ อันนี้คือผมไปหาข้อมูลมานะ จะเป็น E mount นะครับ สามสิบห้ามิลลิเมตร Full Frame นะครับ แล้วก็ E mount แบบ เอ พี เอส ซี นะครับ ก็จะเป็นเมาส์ตัวใหม่ของ Sony แหละนะครับ ถ้าเป็นเมาส์ตัวเก่าจะเป็น A mount นะครับ ไม่สามารถใส่ได้นะนะครับ สามารถใส่ได้เฉพาะ E mount นะครับ ทั้ง Full Frame แล้วก็ เอ พี เอส ซี นะครับผม โอเคนะครับ ก็ในเรื่องของการล็อกซูมเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันล็อกยังไงนะ น่าจะล็อกไม่ได้นะครับ ไม่มีตัวล็อกเลนส์มาให้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่มีตัวล็อกเลนส์มาให้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ ซูมไม่ยื่นนะครับผม อันนี้คือข้อดีมากๆ เห็นปะนี่คือวงแหวนซูมนะ ซูมไม่ยื่น อันนี้วงแหวนโฟกัสนะครับ เทียบกับตัว อาร์ เอฟ นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย ซูมยื่นนะครับ ในเลนส์ราคา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เนี่ย ซูมยื่นก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผม ก็ถ้า canon ได้ยินนะครับ ก็ช่วยทำให้มันเป็นซูมไม่ยื่นหน่อยนะครับ เพราะมันลำบากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝุ่นในเรื่องของอะไรอีกนะครับผม โอเค เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับการแกะกล่องนะครับ เจ้าตัว เอฟ อี นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย G Master เอฟ สองจุดแปด ใครอยากดูคลิปรีวิวนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ หรือว่าถ้ายอดวิวมันดีนะครับ ก็อาจจะกลับมารีวิวให้นะครับ เพราะอย่างที่ผมว่าแหละ มันไม่ใช่สายหนอนอ่ะ เออ มันจะทำคลิปรีวิวมันก็ต้องแบบไปเล่นหนักๆหน่อยนะครับ โอเค ใครมีคำถามอะไรนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วกันนะครับ แล้วก็หากใครมีคำถามอะไรสงสัย หรือว่าผมพูดผิดอะไรในคลิปนี้ไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับ ผมจะกดปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ